นะคะ เรียนให้ได้ทักษะต้องปฏิบัตินี้ก็บอกไว้เลยการเรียนรู้ในศตวรรษที่21นั้นนะคะเรียน นะคะเรียนให้ได้ทักษะต้องปฏิบัติ ปฏิบัติเป็นตัวนำและเรียนเป็นทีม ครูไม่สอนแต่เป็นโค้ชนะคะและให้ feedback เป็นการทำหน้าที่ครูฝึกหรือ facilitator นะคะ เรียนให้ได้ความรู้อะค่ะจะต้องปฏิบัติ มีทักษะในการเรียนรู้จะต้องปฏิบัติมีทักษะในเรื่องนั้นจะต้องปฏิบัติ เหมือนกับ practice by doing เมื่อสักครู่นี้นะคะถ้านักศึกษาทำโครงงานขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ถ้าเราถามนักศึกษาว่านักศึกษาทำโครงงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรนักศึกษาตอบได้ไหมคะ ตอบได้ อ้าวขั้นตอนตามโครงงานชิ้นนี้ทำอย่างไรบ้างนักศึกษาตอบโทษนักเรียนตอบได้ไหมคะ ตอบได้แต่ถ้าถามต่อไปว่าแล้วทำไมถึงทำโครงงานชิ้นนี้สำเร็จ เริ่มเป็นคำถามที่กระตุ้นความคิดใช่ไหม นะคะว่าทำไมถึงทำโครงงานชิ้นนี้สำเร็จได้ นะคะเนี่ยค่ะ แล้วที่ไม่สำเร็จคืออะไร นะคะเพราะฉะนั้นการตั้งคำถามเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะกระตุ้นในเรื่องของการเรียนรู้ของเด็กเขานะคะลองถามคำถามเหล่านี้กับเด็กดูนะทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเราผิดพลาดตรงไหนสิ่งที่ทำนั้นสอดคล้องกับสิ่งที่เรียนอย่างไรและต่างกันอย่างไรลองถามดูว่าเด็กจะทำได้หรือเปล่าว่าเด็กจะสามารถตอบคำถามได้ไหมนะคะนอกเหนือจากว่าหนูทำอะไร ขั้นตอนในการทำทำอย่างไร นะคะลองถามคำถามที่แปลกๆดูซินะคะมีตรงไหนบ้างนะคะที่ต้องปรับปรุงมีตรงไหนบ้างที่ยัง ไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้และที่ไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เนี่ยเป็นเพราะสาเหตุเป็นเพราะอะไร นะคะโอเค5คำถามหลักในการออกแบบการเรียนรู้ นะคะ หนึ่งก็คือต้องการให้นักเรียนได้ทักษะและความรู้ที่จำเป็นอะไรบ้าง นะคะต้องการให้นักเรียนได้ทักษะและความรู้ที่จำเป็นอะไรบ้าง อันนี้เราก็ดูจากตัวหลักสูตรก็ได้นะคะ จะจัดการเรียนรู้อย่างไรให้ได้ทักษะเหล่านั้น นะคะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเด็กเกิดทักษะเหล่านี้แล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรกับเด็กบางคนที่ทำไม่ได้ ในห้องเรียนเนี่ยจะต้องมีเด็กเก่งปานกลางเด็กอ่อนอยู่ในห้องเรียนใช่ไหม แล้วเด็กที่เขาไม่สามารถทำได้เนี่ยเราจะทำอย่างไร นะคะเมื่อวานนี้วันลอยกระทงใช่ไหม นะคะหลานชายครูก็ กระทงที่ทำที่โรงเรียนนะคะกลับมาบ้านด้วยความภาคภูมิใจเลย ทำด้วยอะไรนะใบกล้วยอะค่ะกับตัวต้นกล้วยอะนะคะด้วยความภาคภูมิใจเลยมีดอกไม้มีอะไรใส่ด้วยมีกิ๊บติดมาด้วยอันหนึ่งหลานชายนะมีกิ๊บติดมาด้วยอันหนึ่ง นะคะแต่ไอ้ที่เป็นใบกล้วยที่ขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบสีอะค่ะ ปกติใบสีมันต้องมีรอบกับต้องรอบกล้วยใช่ไหมรอบเขาเรียกต้นกล้วยใช่ไหม นะคะที่เป็นแผ่นๆนะคะ แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะคะ หยวกกล้วยอ่ะต้นกล้วยนี่แหละค่ะนะคะนะคะ นะคะที่ตัดเป็นแผ่นแล้วเอารอบกระทงอ่ะรอบกระทงต้องมีใบสีรอบกระทงใช่ไหม หลานชายกลับมาด้วยความภาคภูมิใจเลยนะคะมีดอกไม้เต็มอยู่ในกระทงเลยนะคะมีใบสีขึ้นมาอันหนึ่ง มีใบสีขึ้นมาอันหนึ่ง นะคะภาคภูมิใจมาก เนี่ยค่ะจะทำยังไงกับเด็กพวกนี้เด็กพวกนี้จะทำยังไงกับเขาดี นะคะเด็กที่เขาไม่สามารถที่จะไปได้อย่างที่เราต้องการได้ค่ะ นะคะเราจะทำอย่างไรเขาดีอย่างน้อยเขามีทักษะในการดูแลตัวเองได้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยนะคะอยู่ป.6 นะคะมีใบสีขึ้นมา1อันป.6 ป.6 ใบสีขึ้นมา1อันเด็กผู้ชายด้วยนะสูงเกือบจะเท่าครูอยู่แล้วนะคะตัวโตใหญ่มาก นะคะแต่หน้าตาดีอยู่นะนะคะโอเค นะคะอ่ะใบสีมา1ใบนะคะแล้วก็เดินมา ให้คุณยายดูด้วยความภาคภูมิใจนี่คือผลงานที่ทำมานะคะแม่เขาก็เลยถ่ายรูปลงใน Facebook ว่า before and after นะคะหลังจากที่คุณยาย modify เรียบร้อยแล้วนะคะก็มีใบสีครบรอบด้านกระทงนะคะหลังจากที่ตัวเองทำครั้งแรก before มีใบสีอยู่อันเดียวนะคะ เนี่ยค่ะเราจะทำยังไง นี่คือสภาพการจริงที่เกิดขึ้นกับตัวครูเองเลย นะคะว่าใบสีขึ้นมา1อันเนี่ยเราทำยังไงกับเด็กคนนี้ดี นะอย่างน้อยเนี่ยนะคะให้เขามี ทักษะให้เขาสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้เนี่ยก็โอเคแล้ว นะคะแต่ก็เป็นเด็กปกตินะเด็กกับปกติไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่ด้วยความที่ถูกเลี้ยงมา ตั้งแต่เด็กแบบประคบประหงมมาค่ะหลานชายคนแรกอะไรประมาณนี้นะคะโตขึ้นมาก็เลยทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลยนะคะ โอเค แล้วก็ทำอย่างไรกับนักเรียนบางคนที่เรียนเก่งแต่ก้าวหน้าไปไกลแล้วทำยังไงดีคะเด็กที่เรียนเก่ง ให้เขาทำอะไรดีถ้าเด็กที่เรียนเก่งเนี่ยเขาจะสนใจเรียนต่อไหมเพราะเรื่องนั้นเขาเรียนรู้แล้วเขาจะสนใจไหมคะ ไม่ค่อยสนใจใช่ไหมแล้วเราจะทำยังไงกับเขาดีอะคะ ทำไงดีให้เป็นผู้ช่วยครูดีไหม นะคะให้เป็น TA แล้วกันนะคะ Teacher Assistant ไปเป็นผู้ช่วยครูก็แล้วกัน นะคะโอเคนี่คือในการออกแบบการเรียนรู้นะเราต้องคำนึงถึงผู้เรียนของเรานะคะว่าเขามีลักษณะไหนอย่างไรบ้าง นะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้ครูใช้ ICT กลับทางห้องเรียน กลับทางห้องเรียนนะ ไม่ได้กลับบ้านทางห้องเรียนนะกลับห้องเรียน ICT กลับห้องเรียนเปลี่ยนความสัมพันธ์ในชั้นเรียนใช้วิธีอะไรวิธีที่ว่าก็คือเรียนที่บ้านทำกันบ้านที่โรงเรียน เรียนที่บ้านทำกันบ้านที่โรงเรียน นะคะ เวลาเด็กกลับบ้านเนี่ย ยิ่งการเรียนการสอนสมัยใหม่เนี่ย ผู้ปกครองสามารถสอนการบ้านเด็กได้ไหมคะ ไม่ค่อยได้แล้วเนาะเพราะมันยิ่งแปลกมากขึ้นมากขึ้นไปใช่ไหมคะนะคะแต่คุณครูสามารถสอนได้ไหม สอนได้ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่า นะคะเราจะให้เด็กนะคะ มีการประยุกต์ใช้ ICT กลับทางห้องเรียน นะคะที่เขาเรียกว่าโทษนะเดี๋ยวย้อนกลับไปให้โอเคนะคะใช้ ICT ในการกลับทางห้องเรียนนะคะเรียนทฤษฎีที่บ้านทำกันบ้านที่โรงเรียน ให้กันบ้านเด็กไปเลยนะคะว่าวันนี้เด็กจะต้องไปศึกษาไปค้นคว้าเรื่องอะไรมานะคะแล้วก็ให้ตั้งคำถามในสิ่งที่ ต้องการรู้กลับมานะคะแล้วกลับมาถึงในห้องเรียนเนี่ยนะคะคุณครูก็มาทำหน้าที่ต่อ นะคะ เพื่อ เรียนการประยุกต์ใช้ความรู้ให้เกิดทักษะที่โรงเรียนมีครูเป็นผู้จุดประกายยุยงส่งเสริมช่วยเหลือเมื่อมีปัญหา นะคะเรียนร่วมกับเพื่อนสอนเพื่อน คือเราอาจจะถ้าโรงเรียนไหนเนี่ยนะคะ ที่มี ดูแล้วเด็กเนี่ยนะคะ ICT เข้าถึงบ้านเด็กได้เนี่ยเราอาจจะไปตั้งโจทย์ตั้งเรื่องเอาไว้ใน YouTube หรือในอะไรก็ได้หรือมันก็จะมีเว็บบางเว็บที่สามารถที่จะเข้าไปแล้วสามารถที่จะเข้าไปใช้ได้ตรงนี้ค่ะเป็นเว็บสาธารณะที่เข้าไปใช้ได้ นะคะคุณครูก็เข้าไปตั้งเนื้อหาตั้งอะไรไว้และให้เด็กไปเรียนรู้ตรงนั้นมานะคะแล้วก็ให้เด็กตั้งคำถามสัก 4-5 คำถาม กลับมาถึงที่โรงเรียนนะคะ แล้วเราก็มาเรียนเรื่องนี้กันต่อโดยคุณครูเป็นคนที่คอยแนะนำคอยถามเขา นะคะ ที่เขาเรียกว่า Flip Classroom ใช่ไหม Flip Classroom แล้วถามว่าบางโรงเรียนที่ ICT เข้าไม่ถึงทำอย่างไรดีคะ คุณก็แปลงจากตัว ICT เมื่อสักครู่นี้เป็นกระดาษสักแผ่นหนึ่งสัก A4 ก็ได้แล้วก็ใส่เนื้อหาไป และให้เด็กกลับไปอ่านที่บ้าน นะคะกลับมาถึงที่โรงเรียนปั๊บก็มาคุยกัน นะคะเกี่ยวกับเนื้อหาที่อยู่ในแผ่นนี้นะคะไปคุยกันแล้วเด็กไปอ่านมาแล้วได้อะไรบ้างแล้ว สงสัยในเรื่องนี้อะไรบ้างตั้งประเด็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอะไรมาบ้าง นะคะนี่คือการใช้ตัว ICT กลับทางห้องเรียน เพราะเหมือนที่บอกว่านะคะปัจจุบันนั้น เรื่องของเนื้อหาการเรียนเนี่ยมันยากมากขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ วิธีการจด อันนี้เมื่อสักครู่นี้ค่ะนะคะที่เป็นลักษณะที่เรียกว่าสร้างห้องเรียนกลับทางตัว Flip Classroom เนี่ยนะคะฝึกนักเรียนให้รู้จักดูวิดีทัศน์ให้มีสมาธิให้ได้สาระนะคะคือถ้าเขากลับไปอ่านที่บ้านเองเนี่ยถ้าสมมติดูตาม YouTube หรือดูตาม แผ่นซีดีที่เราให้ไปหรือดูตามเอกสารที่เราให้ไปเด็กจะอ่านกี่ครั้งกี่ครั้งก็อ่านได้ใช่ไหมจนกระทั่งเข้าใจได้ใช่ไหมคะ นะคะแต่ถ้าเด็กอ่านที่โรงเรียนเนี่ยอันเนื่องมาจากเวลาอันจำกัดเนี่ยเด็กอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ใช่ไหม นะคะเพราะฉะนั้นพอเขากลับไปอ่านที่บ้านเนี่ยนะคะแล้วให้เขาเป็นคนเนี่ยนะคะ ตั้งคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาจะกี่คำถามก็ได้1คำถาม2คำถาม3คำถามก็ได้ นะคะ แล้วการอ่านเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะจะอ่านกี่รอบก็ได้แล้วก็กลับมาคุยกันในห้องเรียนกันอีกทีหนึ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ให้ไป นะคะเพื่อฝึกให้เขาได้ ไปเรียนรู้ได้ศึกษาเพิ่มเติมในสิ่งที่เรามอบหมายไป นะคะ โอเค ข้ามไปนะ วิธีการจดอีกแบบหนึ่งนะคะที่จะสร้างให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ได้นะคะสร้างเราให้ใฝ่รู้ได้เขาเรียกว่าจดแบบ Cornell Note จดแบบ Cornell Note นะคะในสมุดของเราเองเนี่ยเราอาจจะฝึกของเราเองก็ได้หรือเราอาจจะไปฝึกเด็กก็ได้ นะคะแบ่งกระดาษออกเป็น3ส่วนด้วยกัน3ส่วนด้วยกัน นะคะส่วนที่1เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดเลยคือตรงนี้ นี่คือพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดเลยเอาไว้จดสิ่งที่เราเรียนรู้ในห้องเรียนที่เด็กเรียนรู้ในห้องเรียนนะคะว่าเรียนรู้ในเรื่องของอะไรไปบ้างจดไปจดไปนะคะจดไป นะคะส่วนที่2เว้นว่างไว้ก่อน ส่วนที่3เว้นว่างไว้ก่อน นะแบ่งกระดาษในหน้านั้นออกเป็น3ส่วนด้วยกัน นะคะส่วนที่2ไว้จดอะไร ไว้จด อาจจะเป็นอะไรนะ technical term หรือศัพท์เฉพาะหรือตอน conceptual ความคิดรวบย่อที่ได้จากตรงนี้ค่ะ เวลาที่คุณเปิดหนังสือต่างประเทศเทคต่างประเทศเนี่ย นะคะ เคยเห็นไหมคะว่าด้านซ้ายเนี่ยเขาจะมี คำศัพท์คำหนึ่งแล้วก็มีนิยามที่แปลคำศัพท์คำนั้นให้ เคยเปิดไหมเอ่ย เคยเนาะนะคะด้านซ้ายมือตรงนี้เขาจะมีอยู่ นะคะคุณก็จะรู้เลยว่าในพารากราฟเนี่ยนะคะในหน้าเนี่ยพูดถึงในเรื่องของอะไรบ้างเช่นเดียวกันวิธีการจดของเรานะตรงนี้เราก็จดไปพอจดไปเสร็จปั๊บเรามาสรุปตรงนี้เลยว่าสิ่งที่เราจดไปเนี่ยนะคะในนี้มีศัพท์เฉพาะอะไรบ้าง และศัพท์เฉพาะคำนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรหมายถึงอะไร งั้นวิธีการจำเนี่ยก็ไม่ต้องจำทั้งพารากราฟใช่ไหมถ้าเราได้ศัพท์เฉพาะมาปั๊บเราสามารถที่จะแตกยอดต่อไปได้ไหม แตกยอดต่อไปได้ ส่วนที่ข้างล่างเนี่ยเว้นว่างเอาไว้เว้นว่างเอาไว้เพื่ออะไรเว้นว่างเอาไว้เผื่อว่าเราไปศึกษาหาความรู้หรือไปอ่านเรื่องนู้นเรื่องนี้เพิ่มเติมมาแล้วสอดคล้องกับสิ่งที่เราเรียนไปวันนี้ เราก็ใส่ตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไป นะคะใส่ตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปลองนำตัว Cornell Note เนี่ยลองไปให้เด็กนักเรียนลองใช้ดูก็ได้ นะคะสักป .5 ป .6 เนี่ยก็น่าจะใช้ได้แล้ว นะคะม.1 ม.2 ม.3 นี่ไม่ต้องพูดละพอเริ่มเป็นเด็กโตแล้วนะคะฝึกตรงนี้นะคะเขาจะได้รู้ด้วยว่าศัพท์เฉพาะตรงนี้คืออะไรความหมายคืออะไรจะได้ไม่ต้องจำทั้งหมดตรงนี้ นะจำเฉพาะ concept มานะคะแล้วก็แตกยอดนะคะแล้วถ้าไปเจออะไรเพิ่มเติมก็มาใส่เพิ่มเติมเข้าไป นะคะใส่เพิ่มเติมเข้าไป โอเค นะคะ ครูไม่ใช่ผู้รู้การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นั้นต้องยอมรับว่าครูไม่ใช่ผู้รู้ในทุกๆด้านแต่ต้องนะคะเป็นผู้เรียนและเรียนรู้พร้อมกับเพื่อนครูนะคะครูต้องสร้างความรู้ขึ้นมาใช้เองนะคะเพื่อทำหน้าที่ ที่เรียกว่าคุณอำนวยตรงนี้จะเป็นลักษณะของ PLC Professional Learning Community นะคะคือการเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีมเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ขึ้นมานะคะเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ขึ้นมานะคะ นักเรียนเรียนจากการลงมือปฏิบัติ PBL ตอนนี้ยังใช้ Project Based Learning อยู่ไหมคะ ยังพอใช้อยู่ไหมคะ หรือเป็น BBL ไปแล้ว ซึ่ง BBL ก็เปิดเทอมมาก็หมดไปแล้วใช่ไหม สีหมดแล้วใช่ไหมคะ สีลอกไปแล้วนะคะโอเค นะคะ เด็กเรียนแบบ PBL นะคะเขาจะได้ลงมือปฏิบัติด้วย นะคะนี่คือการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ส่วนครูนั้นเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติร่วมกันที่เรียกว่า PLC Professional Learning Community นะคะเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้มืออาชีพนะคะเรียนรู้ทักษะในการเป็นครูฝึกส่วนเด็กก็เรียนรู้ทักษะนะคะในศตวรรษที่ 21 นะคะ แล้วแต่ตำรานะตำราบางเล่มก็บอกว่า 3R 7C 2L นะคะ ถ้าเป็นการปฏิรูปใน รอบ 3 ก็จะเหลือแค่ 4C นะจะเหลือแค่ 4C นะคะไม่ใช่ 7C แค่ 4C